เสนอตอนยาสระผมจากดอกอัญชัน มาถึงขั้นตอนการทำกันแล้วนะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดค่ะ อันนี้คือแชมพูอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ น้ำอัญชันแล้วก็น้ำมะกรูด ทั้ง3อย่างนี้ก็ต้องมีปริมาณที่เท่ากันนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอาแชมพูใส่เข้าไป แชมพูอะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ น้ำอัญชัน น้ำมะกรูด คนให้เข้ากัน โอ้ สีสวยมากเลยทุกคน สีอะไรเนี่ย สีแดงมั้ง สีแดงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้นะคะเราต้องคนให้มันไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันนะคะ